ค่าเฉลี่ยวันหนึ่งกูจะเล่นกี่เกมเนี่ยไม่หาแมตช์นานแบบนี้ ถ้ามันมีภาพว่ากูบวกวันละ90สมมุติกูบวกวันละ90 10วัน900 14 วันถ้าบวกวันละ 3เกม 90เลิกอ่ะ
ถ้าชนะแมตช์นี้ให้ 1,000
ถ้าทำได้นะวันละ3เกมเลิก กูก็เคยคิดงั้น1ปีมากู3ล้านก็ใช่อยู่แต่ก่อนกูเคยมีโกแค่วันละเกมแล้วทิ้งเลิกนะเว้ยแต่ไม่รู้ทำไมกูไม่เคยเล่นวันละเกมสักทีเลยแบบเล่นไปเอฟนาโผล่ไป
พรี่ดี้ไปหาเนสเจก่อนหรือ
7-8 เกมตลอดอ่ะแล้วสรุปก็ลบยับหมาแล้วก็เลิก
พีคออปชั่นท็อป100 200,000 ไป
เฮ้ยมึงดูแมตช์ยัดแม่15ทีไม่เจอกูจะยกเลิกแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยแมตช์มาแมตช์มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวก30แค่แมตช์มาก็บวก30ไอ้เปรตไหนเข้าเกมมาโยนกูตบให้ยัดแม่ลบเพื่อนด้วยปักไปที่ตรงกลางครับโทกูดโทกูด วีเคกูด
5 seconds remain.
nice nice ไทยกูด maybe เฮ้ยไหนตอกเกอร์แบบนี้เจอโอ้ยยัดแม่เจอจักอาคาซุกิอีกแล้วนี่ ยัดแม่มาแล้วมึงโดนกูลบเพื่อนก่อนไม่มีเพื่อนเดี๋ยวกูจะลบมึงออกจากชีวิตกู
5 seconds remaining.
IGL ประจำทีม
มึงอาจจะเห็น TA แบบไม่หยุดยั้งอ่ะ วอลเกอร์มันโดนแบนไง TA มันหลุดเกมเนี่ยจริงๆมันเล่นเนื้อมอได้อีกตัวเว้ยแต่ กูไม่ค่อยมั่นใจในไลออนตันเท่าไหร่เพราะมันเป็นฮีโร่ตันตัวเดียวถ้าทีมกูมีตัวตันอีกสักตัวมันก็ได้อยู่แต่มันแค่ไลออนตัวเดียวไงเลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
Prepare for battle.
ต่อด้วยกูจะไม่ปิด map มึงฟังกูนะกูจะไม่ปิด map จนถึงเลยต่อให้ ใครตีกันกูไม่สนใจนะตอนนี้กูมีความมุ่งมั่นปณิธานอันแน่วแน่ถ้าเกมนี้กูแพ้แบบไม่ได้เหี้ยอะไรเลยก็ยกเลิก ทะเลาะกันหายได้ตังกูมันจะหายไปอ่ะไม่ได้ บวก30ก่อน
That's it. The secret is out.
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์
My oath.
FPS กูโดนล็อกอีกแล้วว่ะ สึกแปลกๆ
In secret. In pursuit of the mysteries. My purpose is clear.
Nuh-uh.
So it is revealed. <laughs> Clues to follow.
ยิงแรงอย่างวะไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ตัวไกลไปเว้ยเสียดายจัด
I allow it. So it is revealed. Yes. That is clear. So be it. Ah.
ไม่น่าไปยืนแช่เลยน่ากลับมากันคี
Readily.
As the temple requires. I know it. What secret? So be it. Fresh. Denied. So it is revealed. The temple directs. Another clue to my existence. That is clear. Oh, strange. Elude me not. Now I see. By my oath. The truth is near. On your guard. I am good man. Here.
FC พี่ดี้ครับ
I sense a mystery.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
ได้เกมไม่กี่เกมหรอกโฟกัสไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องพักมันเหนื่อย
Clues to follow. It's not time yet. Readily. Your middle tower is under attack. My purpose is clear. Blessings. In pursuit of the mysteries.
ก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยซ้ายขวามันเนี่ยแล้วกูตรงกลางฟรีเดี๋ยวกูประทานพรให้มึงบวก30
By my oath. Revelations. On my way. Set. So be it. The temple directs. Strange. Set. Clues to follow. Now, a trail of clues. Your top tower is under attack. Of these mysteries. The temple directs. I vow it.
เหี้ยมันนั่นนะ
Yes. The snare is set in pursuit of the mysteries.
กูก็ต้องมารออะไรมันต่อวะเดี๋ยวเวลาจัด มีปิดไฟป่ะ
Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Leave me not.
โอ้ยมึงเอาป้อมแล้วกลับก็ได้โว้ย
As the temple requires.
ไม่
Trap set. The enemy's bottom tower has fallen. Onwards. In secret. Trap set. I vow it. Level of my ordination. I'm under attack.
เปลี่ยนเดียวห้าวเอ็ดแม่รีบไง
Roshan has fallen to the Dire. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. I know it. As the temple requires. Trap set.
มันฟาร์มอยู่นี่ไว้จัก
On your guard. Set.
โอ้ยเย็ดแม่ นี่แหละตัดเอ้ยผลของการเล่นทุกไม่ทุกวันไอ้เหี้ย รายละเอียดโง่ๆแบบเนี้ยมันทำไม่ได้ปกติมันต้องตายแล้วตะกี้
Trail of clues.
ไปเอาตัวอื่นเลย ปล่อยมาปล่อยมามันจะโดด
The trail is fresh.
มันเห็นกูนะคิดว่า
วัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
รังสะพานหน่อยครับดึกแล้วนะนี่
เอ็นเลเวล15กู21เจ็ดแม่หาไรหาไรถ้ากูเล่นทุกวันกูจะไม่ตายเลยเกมนี้
The truth is near. Is clear. Roshan has fallen to the Dire.
กลับเมียกลับเมีย
Haste!
เย็ดแร่
The enemy's middle tower has fallen.
มันไม่วาร์ปกลับมาเดฟแล้วอ่ะจ๊ะ
Clues to follow.
ยอมแล้วมั้ง
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's bottom tower has fallen.
มีภาพแสนหนึ่งไหม
Your top tower is under attack. The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. Revelation. The enemy's top tower has fallen. On my way. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps.
เฮ้บวก30บวก30บวก30
ใครนะที่บอกชนะจะให้พันบิตอาจจะทีงับ
เจ็ดแม่ซื้อทำเหี้ยแต่ไม่ต้องกดเหี้ย
The enemy's middle tower has fallen.
สวับ
ดีใจด้วยนะครับพี่ที่เลิกระยำแล้วจากใจ23น้องชาย
นี่น้ำก็แทงอ่ะดิ
ฝันดีครับพี่
กดไม่ทันนะดิ
Dire victory.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
The mysteries are so
พันบิตก็ไม่สน
พันบิดที่อะไรมึงกูจะได้100,000ไอ้เหี้ยสนพันบิดทำควยตัดไปต่อ หาแมปเป็นเวลาครึ่งหนึ่งของการเล่น โอ้ยจบ10 นาทีกูมี 7,000 ไอ้นี่กูคิดว่ายังไม่ตั้ง 5,000 เลย10 นาทีหารู้ไหม สวัสดีคอมเมนต์ก่อนสวัสดีคอมเมนต์ก่อนทีมดีทีมดีกูทีม ก็บอกก็ไม่เคยเล่นไม่เคยมีความรู้สึกว่าเล่นอ่อนลงอ่ะแค่ไม่ได้พัฒนา จะพัฒนาไปทำไมก็พี่เก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อ่อนลงเลยแต่แค่ไม่ได้พัฒนาขึ้นแต่ถามว่าจะพัฒนาไปทำไมในเมื่อพี่เก่งอยู่แล้วอ่ะพี่เก่งอยู่แล้วอ่ะ
เซิร์ฟไทย